เสียงซาวบึ้ม กล้องแพนไปยังเครื่องบินขับไล่ F F Sixteen ที่กำลังทะยานเหนือฟ้าความเร็วเหนือเสียงพร้อมติดตั้งระเบิดนำวิถีเลเซอร์ GBU-12 อาวุธลับแห่งความแม่นยำที่เปลี่ยนรูปแบบขององค์การโจมตีทางอากาศไปตลอดกาล วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกการเปิดตัวครั้งสำคัญของภารกิจที่โลกต้องสั่นสะเทือน F Sixteen กับ GBU-12 จับคู่โคตรร้ายแรงที่สามารถทำลายเป้าหมายทางทหารได้แม่นยำชนิดไม่เหลือแม้แต่เศษซาก F Sixteen คือเครื่องบินขับไล่ที่ทั่วโลกรู้จักกันดี ด้วยสมรรถนะสูงติดตั้งอุปกรณ์การบินล้ำสมัยผลิตโดยบริษัทล็อกฮีดมาตินของสหรัฐอเมริกาเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่มีชื่อเสียงมายาวนานนับตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มาถึงวันนี้มันยังคงได้รับการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในการติดตั้งระบบอาวุธที่ล้ำหน้า หนึ่งในนั้นคือ GBU-12 GBU-12 ปาเว ไอ ไอ คือระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ขนาด ห้าร้อย ปอนด์หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมพัฒนาจากระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสอง ที่ถูกนำมาติดตั้งระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์เพื่อให้สามารถโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง ระเบิดชนิดนี้ไม่เพียงแต่แม่นยำ แต่ยังลดความเสียหายโดยรอบลงอย่างมาก ทำให้เหมาะสำหรับการโจมตีเป้าหมายเฉพาะจุด เช่นฐานบัญชาการ ยานเกราะ สะพานหรือแม้แต่รถบรรทุกที่บรรทุกอาวุธ การผสมผสานระหว่าง F Sixteen และ GBU-12 จึงกลายเป็น คู่หูแห่งการโจมตีที่ไม่มีใครอยากเจอ ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนเครื่อง F Sixteen สามารถบินเข้าสู่เขตปฏิบัติการด้วยความเร็วสูง ใช้ระบบเรดาร์และกล้อง FLIR ตรวจจับเป้าหมายแล้วปล่อย GBU-12 ลงไปอย่างแม่นยำด้วยระบบเลเซอร์ที่ชี้เป้าให้ระเบิดมุ่งสู่จุดที่กำหนดไว้ จุดเด่นของ GBU-12 คือการที่มันสามารถเปลี่ยนระเบิดธรรมดาให้กลายเป็นระเบิดอัจฉริยะ ด้วยชุดนำวิถีที่ติดตั้งส่วนควบคุมการบินและหัวเลเซอร์ โดยนักบินหรือทีมภาคพื้นดินสามารถใช้เลเซอร์ชี้เป้าหมายได้อย่างแม่นยำ จากนั้นระเบิดจะปรับทิศทางการบินของมันเองเพื่อให้เข้าถึงเป้าหมายอย่างตรงจุด การโจมตีด้วย GBU-12 จึงทำให้เกิดความเสียหายเฉพาะจุดเท่านั้น ลดการสูญเสียที่ไม่จำเป็น ลองจินตนาการว่ามีขบวนรถถังของข้าศึกเคลื่อนที่เข้ามาในเวลากลางคืน F Sixteen บินเหนือพื้นที่เป้าหมายและปล่อย GBU-12 ลงมาด้วยความแม่นยำสูงความรุนแรงมหาศาลของระเบิด สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมนั้นสามารถเจาะเกราะรถถังหรือทำลายสะพานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่เหลือซากแม้แต่เศษเหล็ก ระบบการปล่อยของ F Sixteen ยังสามารถใช้ร่วมกับ แอล ไอ เอ็น เค สิบหก และระบบ Tactical Data Link ทำให้นักบินสามารถรับข้อมูลเป้าหมายจาก ยู เอ วี หรือหน่วยลาดตระเวนภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ ทำให้การโจมตีแม่นยำยิ่งขึ้น F Sixteen จึงไม่จำเป็นต้องมองเห็นเป้าหมายด้วยตาตัวเองเสมอไป ขอแค่มีเลเซอร์ชี้เป้าจากฝ่ายเดียวกันก็เพียงพอ ภารกิจโจมตีด้วย F สิบหก และ GBU สิบสอง นั้นถูกนำมาใช้หลายครั้งในสงครามจริง โดยเฉพาะในตะวันออกกลางทั้งในอัฟกานิสถานซีเรียและอิรักรายงานหลายฉบับยืนยันว่า GBU สิบสอง สามารถลดการสูญเสียพลเรือนได้อย่างมาก เมื่อเปรียบเทียบกับระเบิดแบบปกติที่ไม่ได้ใช้การนำวิถี การออกแบบของ GBU สิบสอง ยังทำให้มันสามารถใช้งานร่วมกับเครื่องบินหลากหลายรุ่น ไม่ใช่แค่ F สิบหก เท่านั้นแต่ยังรวมถึง F เอ สิบแปด F สิบห้า เอ สิบ และแม้แต่โดรน เอ็ม คิว เก้า Reaper ก็สามารถติดตั้งระเบิดชนิดนี้ได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม F สิบหก ถือเป็นแพลตฟอร์มหลักที่ใช้ร่วมกับ GBU สิบสอง อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเพราะสามารถบรรทุกระเบิดได้หลายลูกในหนึ่งเที่ยวบิน และมีระบบเอวิโอนิกที่ทันสมัยรองรับการทำภารกิจแบบ multi-role ในการสาธิตเมื่อไม่นานมานี้กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้แสดงให้เห็นถึงการใช้ F สิบหก ที่ติดตั้ง GBU สิบสอง ในการทำลายเป้าหมายทางทหารแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเครื่องบินลำเดียวสามารถปล่อยระเบิดถล่มเป้าหมายจำลองที่จำลองเป็นฐานทัพข้าศึก และสามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดในระยะวงกลมไม่เกิน ห้า เมตรได้แบบไร้ที่ติดถือเป็นตัวอย่างขององค์การใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างความแม่นยำและลดผลกระทบข้างเคียง นอกจากนี้ยังมีการทดสอบในสภาวะอากาศแปรปรวน เช่นฝนตกหนัก กลางคืน หรือแม้แต่ในพื้นที่ภูเขาสูง GBU สิบสอง ยังคงสามารถนำวิถีเข้าสู่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำด้วยเลเซอร์ ทำให้เป็นอาวุธที่เชื่อถือได้ในทุกสภาวะ นักบินของ F สิบหก ที่ผ่านการฝึกใช้งาน GBU สิบสอง จะต้องเข้าใจหลักการชี้เป้าการประเมินระยะความเร็วลมและการควบคุมเวลาปล่อยเพื่อให้ได้มาซึ่งความแม่นยำสูงสุด ทุกวินาทีในห้องนักบินคือการตัดสินใจที่อาจเปลี่ยนผลลัพธ์ของภารกิจทั้งหมด ในแง่ยุทธศาสตร์ F สิบหก ที่ติดตั้ง GBU สิบสอง ยังเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการป้องกันประเทศ หากประเทศใดมีเครื่องบินรุ่นนี้ในประจำการ ก็หมายความว่ามีความสามารถในการปฏิบัติการเชิงรุกแบบ Pinpoint Strike โดยไม่ต้องใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ ไม่ต้องเสี่ยงบุคลากรมากมาย และไม่จำเป็นต้องระดมอาวุธจำนวนมากเพื่อทำลายเป้าหมายเล็กๆ เสียงระเบิดที่แม่นยำเสียงเครื่องยนต์ของ F สิบหก ที่คำรามกลางอากาศและเป้าหมายที่ถูกทำลายอย่างไม่มีหลงเหลือ เป็นภาพที่สะท้อนความน่าเกรงขามของเทคโนโลยีทางทหารยุคใหม่ F สิบหก ที่ติดตั้ง GBU สิบสอง จึงไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือแพลตฟอร์มแห่งอนาคตที่พร้อมจะตอบโต้ภัยคุกคามด้วยความแม่นยำสูงสุด ในอนาคตมีความเป็นไปได้ว่าระบบนำวิถีเลเซอร์จะถูกพัฒนาต่อไปให้สามารถตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติ ทำให้ GBU สิบสอง สามารถติดตามเป้าหมายเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเอง และอาจรวมเข้ากับ เอ ไอ เพื่อประมวลผลเป้าหมายก่อนโจมตี ซึ่งจะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมายให้แม่นยำถึงขีดสุด และนี่คือเรื่องราวของ F สิบหก ที่ติดตั้ง GBU สิบสอง ระเบิดอัจฉริยะที่เปลี่ยนเวทีสงครามจากการยิงถล่มอย่างไม่มีทิศทาง มาเป็นการวางแผนที่แม่นยำปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุดในยุคที่ความเร็วไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ความแม่นยำคือชัยชนะ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวล่าสุดของโลกเทคโนโลยีการทหารระดับแนวหน้า แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับการเปิดตัวเทคโนโลยีลับสุดยอด ที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบไปตลอดกาล